อาจารย์ ผมขอโทษอ่ะผมไม่รู้เรื่องอ่ะเขาแค่ล้อเล่นเท่านั้นอ่ะ อย่าทำแบบนี้สินี่ ผมขอโทษนะผมไปส่งคุณนะ ได้หรือเปล่า
ไม่ต้องหรอกฉันกลับเองได้
เดี๋ยวผมช่วยใส่ให้นะผมขอโทษ เราไม่ได้โกรธกันใช่ไหม ยิ้มหน่อยสินะ ยิ้มหน่อยนะ เจนนี่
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 ทำไงดีอะ ไปทางนี้ เจนนี่ เจนนี่ มันเป็นไงบ้างอะ
ช่วยฉันที เจนนี่
มันจะปลอดภัยใช่ไหม
ถ้าหากว่า มันผ่านคืนนี้ไปได้ มันก็ไม่เป็นไร
เราจะรีบไปครับ เฮ้ย นี่ ไปดิ
ไปไหนอะ
คริสตินเอเลนาหาสาวๆไงเล่าเร็ว
พวกเธออีกแล้ว
พวกเราไม่ดีตรงไหนเล่า ง่ายแล้วก็เร็วแถมยังอร่อยอีกด้วยนะ ไม่เหมือนอาจารย์ของนายเลยรู้ไหมเราอาจจะเป็นหูฉลาม แต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า